กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน กองทุนหมู่บ้าน สร้างเสริมส่งต่อเพื่ออนาคต
สวัสดีครับผมกิตติยมโคตรนะครับประธานกองทุนหมู่บ้านหนองป่าต่างตำบลโสกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองทุนหมู่บ้านก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก ทางสทบนะครับเป็นโครงการประชารัฐนะครับซึ่งหมู่บ้านก็ได้มีการประชุมประชาคมเพื่อสิเฮ็ดร้านค้าแก้ไขปัญหาในเรื่องของการซื้อสินค้าที่อยู่ไกลบ่มีร้านค้าในชุมชนจังซี่นะครับต้องออกไปซื้อสินค้ามาจากทางอื่นนะครับซึ่งก็เสียเวลาหลายกับพี่น้อง ในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านจังซี่นะครับบวกกับว่าอาชีพบ้านเฮาเป็นเกษตรกรเฮ็ดสวนยางกว่าสิแล้วมาจากสวนยางกว่าสิแล้วมาจากให้จากสวนจังซี่นะครับการแล่นสิแล่นไปซื้อของยังชุมชนอื่นจังซี่มันเป็นเรื่องลำบากนะครับ นะครับเฮาเฮ็ดร้านค้าชุมชนมาเพื่อไทบ้านนะครับเพื่อไทบ้านที่สิได้ มีการซื้อของที่สะดวกสบายขึ้นซื้อของในบ้านเจ้าของซื้อของที่ราคาถูกแล้วก็อยากได้หยังก็เป็นให้ไทบ้านสั่งมาว่าเฮาใส่ของ ลักษณะจังใดนะครับสินค้าประเภทใดนะครับ ร้านค้าชุมชนก็ มีที่ไปที่มาในการก่อสร้างในการเฮ็ดร้านค้าประมาณจังซี่นะครับเป็นเป็นการตอบโจทย์เป็นการแก้ปัญหาให้กับไทบ้านส่วนหนึ่งในการมีร้านค้าชุมชนเกิดขึ้นครับผม ครับผมเรื่องของร้านค้าชุมชนนะครับเขามีกรรมการ กองทุนหมู่บ้านทั้งหมดสิบคนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการร้านค้าประชารัฐนำกันนะครับ ในเรื่องของการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบนะครับหลักๆนี่ ก็สิมีเรื่องของกรรมการตั้งเวรกันมามาขายของนะครับวันที่หนึ่ง สอง สามจังซี่นะครับต้องผัดเวรกันมามาซอยกันขายและอีกส่วนหนึ่งร้านค้าเฮาตั้งขึ้นมานี่ก็ในเรื่องของโครงการรัฐต่างๆนี่เฮารับหมดนะครับบ่ว่าสิเป็นบัตรสวัสดิการคนละครึ่ง สิทธิเพิ่มกำลังซื้ออย่างต่างๆที่โครงการรัฐ จัดขึ้นมานะครับ เฮารับหมดนะครับรับหมดในในใน รับบริการลูกค้าทั้งหมดซึ่งนะครับซึ่งต้นต้นเดือนหรือกลางๆเดือนช่วงที่มี รายการ สวัสดิการต่างๆของรัฐนะครับลูกค้าก็สิหลายเฮาก็ได้ จ้างนะครับจ้างพนักงานขายมามาเติมคนหนึ่งนะครับเพราะว่า ลำพังคณะกรรมการที่ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาซอยกันขายมันก็บ่พอนะครับเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่เพื่อหยังเพื่อบริการลูกค้าให้ทันนะครับซึ่ง คณะกรรมการที่มาเฮ็ดงานนี่ก็บ่แม่นว่าสิให้มาเฮ็ดซื่อๆนะครับก็มีผลตอบแทนซึ่ง ได้หลายพอสมควรนะครับจากผลกำไรที่ค้าขายได้อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการครับผม แรกๆเขาก็เฮ็ดบัญชีมือนะครับซึ่งรายละเอียดในการเฮ็ดบัญชีมือนี่ มันละเอียดบ่พอนะครับเมื่อเขาขายสินค้าหลายๆขึ้นไป การนำโปรแกรมเข้ามาใส่มันสิจัดการเรื่องของระบบบัญชีเรื่องรับรายรับรายจ่ายอย่างทั้งหมดให้เป็นเป็นเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ช่วยลดทอนปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลายๆที่คณะกรรมการเฮ็ดยากนะครับในเรื่องของสต็อกสินค้ามันเฮ็ดให้เรารู้จักว่า ตัวใดเป็นสินค้าที่ไทบ้านต้องการหลายสินค้าตัวใดที่ขายดีคณะกรรมการทุกคนก็สิเห็นว่าสินค้าตัวใดเฮาสิเบิดแม่นว่าผมบ่อยู่กับยานะครับกรรมการก็สิสามารถเข้ามาเบิ่งได้หมดเฮาก็สามารถดำเนินการแก้ไขต่อไปได้ครับผมสมาชิกเริ่มต้นก็มาจากนะครับมาจาก สมาชิกกองทุนหมู่บ้านของหนองป่าต่างเองนะครับ พอเฮา มีระบบที่มั่นคงแน่แล้วนะครับก็สิ มีการขยายการเปิดรับสมาชิกจากบุคคลภายนอกซึ่งบ่แม่นสมาชิกนะครับก็สิเป็น ต่างหมู่บ้านนะครับต่างหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านที่เขามาร่วมสมัครเป็นสมาชิก นะครับการเป็นสมาชิกก็สิได้รับการปันผลคืนทุกหกเดือนนะครับในเรื่องของการปันผลสมาชิกขึ้นครับการปันผลนี่ปันผลมาจากยอดซื้อนะครับซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายซึ่งเขาก็ปันผลเป็นเงินสดหรือลูกค้าลางคนก็บ่เอาเงินนะครับได้เงินหลายๆก็ เอาของไปแทนจังซี่ทางร้านค้าก็ยินดีครับเพราะว่าก็เป็นการขายของคือเก่านะครับว่าเป็นความต้องการของสมาชิกว่าสิเอาเงินหรือสิเอา สินค้าครับผม การเลือกซื้อสินค้านะครับผมพยายามสิเข้าไปหลายๆห้าง บิ๊กซีโลตัสแมคโครอย่างสิผมสิไปนะครับเบิ่งสินค้าตัวใดที่เพิ่นพอได้เป็นโปรโมชั่นที่ราคามันลดกว่าปกติจังซี่นะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องเบิ่งคุณภาพสินค้าด้วยครับบ่แม่นว่าเขาลดราคาให้แต่ว่าสินค้าบ่มีคุณภาพก็บ่เอาผมจึงสามารถเอาสินค้าพวกนั้นมาขายราคาถูกกว่าท้องตลาดปกติได้นะครับอันนี้เป็นเป็นวิธีเลือกซื้อสินค้าที่ทางร้านนะครับทางร้านทางกองทุนหมู่บ้าน จัดหาสินค้ามาขายให้กับสมาชิกกับลูกค้าครับ เรื่องของสินค้าชุมชน นะครับก็มีสมาชิกเอาสินค้าชุมชนมาฝากขายไม้กวาดสวิงแหกองเข่าจังสีนะครับร้านค้าก็บ่เคยเอาหยังจักบาทตั้งราคามาหาสิบหกสิบก็ ก็ขายให้ตามนั้นนะครับและการขายสินค้าก็บ่ต้องมานั่งขายเองครับมาฝากร้านค้าร้านค้าชุมชนขายให้ไทบ้านก็ได้เงินกลับไปได้งานเฮ็ด มีงานทำได้เงินพร้อมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ร้านค้าชุมชนให้การช่วยเหลือกับสมาชิกหมู่บ้านครับ การเบอกถึง รายการขายนะครับรายการขายขายที่ได้ยอดขายแต่ละเดือนนะครับเฮาก็สิตกอยู่ประมาณ สี่แสนเศษๆนะครับ สี่แสน สี่แสน ห้าแสน ประมาณนี้นะครับผลกำไรอยู่หันประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน นะครับต่อเดือนถ้าเฮาสิไปมองในรอบปีนะครับ เงินหมุนเวียนเฮาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทซึ่ง มันก็สิมีกำไรอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าแสน บาทประมาณนี้นะครับผลกำไรที่ได้ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบปีหนึ่งทั้งล้านนะครับทั้งล้านเฮ็ดเฮ็ดเป็นรอบหกเดือน รอบหกเดือนนะครับหกเดือนนี่สินำผลกำไรที่หักจากค่าใช้จ่ายแล้วมาเป็นกำไรสุทธินี่เฮาก็สินำไป หนึ่งสมทบร้านค้าสอง เป็นค่าตอบแทนคณะกรรมการสาม เฉลี่ยขึ้นสมาชิกจากยอดซื้อนะครับสี่เป็นทุนสาธารณประโยชน์แล้วก็ห้าให้คนขายครับผม ล่าสุดร้านค้าชุมชนบ้านหนองป่าต่างก็ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการตามแนวทางประชารัฐตัวอย่างของจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งก็ได้เดินทางไปรับรางวัล ที่ จังหวัดชัยภูมิวางวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานี่ครับ ปัจจัยความสำเร็จของร้านค้า ประชารัฐหนองป่าต่าง ก็คือ ขายสินค้าราคาถูกนะครับแต่ว่าการขายสินค้าราคาถูกนี่ก็ยังบ่ได้ดึงดูดใจของ ลูกค้าเท่าใดแต่สิ่งสำคัญสูงสุดก็คือลูกค้าที่มาซื้อของอยู่นี่นะครับ ได้เงินคืนทุกรายในเรื่องของเงินปันผล ซึ่งหม่องอื่นเพิ่นอาจสิปันในรายปีแต่อยู่หม่องนี้ปันหกเดือนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ความสำเร็จของร้านค้าที่เกิดขึ้นได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนได้รับความร่วมมือจากสมาชิกที่ซอยกันซื้อซอยกันดูแลรักษาเพราะว่าทุกคนเป็นเจ้าของร้านค้านะครับ ซอยซื้อซอยใส่ซอยรับซอยกันรับผลประโยชน์แล้วก็รักษาหวงแหนซอยกันครับอันนี้เป็นประเด็นหลักๆของพื้นที่เลยครับ
ซื้อของอยู่นี่มันสะดวกกับการที่เราต้องไปซื้อหม้องอื่นหม้องอื่นคือเขาบ่มีปันผลมีสวัสดิการให้เรา ก็เลยต้องเลือกซื้อร้านเจ้าของบ้านเจ้าของกองทุนหมู่บ้านเจ้าของ
ดีมากๆเลยจ้ะมาซื้อของร้านค้าประชารัฐนี่จ้ะของถูกกว่าซุบ้านซุหม้องละจ้ะ และก็สะดวกสบายจ้ะราคาถูกกว่ากันจ้ะ แล้วก็ได้อัน ปันผลด้วยจ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าประชารัฐนะครับผมแน่นอนแล้วครับผมอของบ้านหนองปะต่างก็ถือว่าเป็นกองทุนหนึ่งที่สุดยอดจากหมู่บ้านเล็กๆแล้วอยู่ในซอกหลืบในอยู่ที่ดงในอยู่ที่ชุมชนที่ห่างไกลจากความเจริญห่างไกลจากชุมชนนะครับผมแต่สามารถบริหารจัดการให้กับกองทุนที่สามารถเพิ่มพูนพัฒนาและก็ต่อยอดให้กับประชารัฐได้ครับผม
เพื่อมีกองทุนใดสนใจสิมาศึกษาเบื้องงานนะครับก็สิ ให้ที่อยู่ร้านค้าไปก่อนนะครับเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ สี่ บ้านหนองป่าต่าง ตำบลโสกาม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ รหัสไปรษณีย์ สามแปดหนึ่งห้าศูนย์ หรือสิโทรเข้าเบอร์โทรนี้ก็ได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแปดแปดศูนย์ บ่หลับแต่กลางคืนครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แต่ว่ากลางคืนย่ำหลับก็อย่าว่ากันครับผม